เอาแบบได้เสีย17แล้วกัน บาง พระสวย
เจ็ดตกครับ
ถ้าพาหย่อนนี่อีกแบบ
เบียดเลย
อันนี้สวยสวยจริง
นี่คือเบียดเลยนะ
สวยจริงสวยจริงดูพระก่อนส่องดูก่อน ดูให้ชอบ ง่ายพระสวยแบบเนี้ยต่อให้ขายไม่ได้ก็ไปใช้กันได้เลย
สวยจริง
จะหนีออกได้เลยนี่ ถามว่าราคาพี่เปิดเนี่ยก็เราเก็บความสวยใช่ไหมล่ะพระสวยเราก็ต้อง ถ้าไม่สวยพี่จะขายอยู่ประมาณ3-4 หมื่นนะใช่ไหม
กี่คำ16
160,000 160,000
เพราะว่าผมน่าจะขายแสนหน่อยครับเปล่าอ่ะ ร้านหนึ่งคน
เอา16.5มาลดให้แล้ว 16.5แบ่งแบ่งไว้
ผมโยนทองออกไป60,000เหลือเท่าไหร่พระ150,000
เออทองหนา พระ150,000ทำไมซื้อไม่ได้
มันก็ซื้อได้แหละ
เออแล้วเพิ่งซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วเมื่อกี้พี่ซื้อมาแบ่งที่มาแบ่งรุ่นพี่มา
โอเครู้เรื่องพี่น่าจะมีไปกินน้อยใจหน่อย
โอเค
เดี๋ยว
ครับ
โอนนะ
165,000จบ โอเคครับ อาร์ตดีประเสริฐนี่ต้องงี้
เต็มข้อล่อเต็มแข้งอีกแล้ว
เอานะขาย200,000 กว่า
พระสวยไม่เป็นไรพระสวยขาย
สวยจริง
ไม่ซีเรียสรู้นิสัยผมอยู่
ซื้อพระสวยไปกลัว
พระสวยไม่กลัว
เออซื้อพระสวยจะไปกลัวทำไม
ขอบคุณครับพี่บอย
โอเค เดี๋ยวโอนเข้า